เลิกแล้วปุ้ยประกาศเองลดสถานะเหลือแค่พี่น้องยังทำหน้าที่เหมือนเดิม เลิกแล้วปุ้ยแอลกอไก่ฮอนกฮูกประกาศเองลดสถานะเหลือแค่พี่น้องยังทำหน้าที่เหมือนเดิมยกเว้นแฟนลำไยไหทองคำโผล่คอมเมนต์ ประกาศเองแล้วนายศรีสกลสมทรงหรือปุ้ยแอลกอไก่ฮอนกฮูกประกาศจบความสัมพันธ์ในฐานะแฟนหนุ่มของลำไยไหทองคำหลังจากมีความคลุมเครือกันมานานว่าตกลงเลิกกันแล้วหรือยังไม่เลิกโดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเอง ว่า ผมกับน้องลำไยเราตกลงเป็นพี่น้องกันนะครับ ผมในฐานะลูกชายคนโตของแม่แดง ยังช่วยเหลือไปมาหาสู่ดูแลกันเหมือนเดิมครับ ก็จะทำหน้าที่ทุกอย่างเหมือนเดิมยกเว้นหน้าที่แฟนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ผมขอนอบรับทุกๆความคิดเห็นจากทุกๆคนครับ ลำไยไหทองคำ ต่อไปถ้าดื้อก็ตีกับไม้เรียวได้แล้วครับ เพราะเขาเป็นน้องสาวผมแล้ว นอกจากนี้ลำไยไหทองคำได้มาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวด้วยเป็นสติกเกอร์หัวใจ และปุ้ยก็ตอบกลับด้วยหัวใจเช่นกันเรียกว่าจบกันด้วยดี